รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับเป็นปลื้มงานตลาดนัดอินทรีย์ใจกลางเมือง Organic Weekend Market 2022 ที่จัดทุกสุดสัปดาห์มาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็ให้ผลตอบรับดีเกินคาดจัดงานเพียง 3 สัปดาห์เท่านั้นได้ภาคเอกชนรายใหญ่หลายรายทั้งค้าปลีกและก็เทรดเดอร์เข้าร่วมเจรจาการค้าส่งให้มูลค่าการซื้อขายพุ่งสูงกว่า 200 ล้านบาท โดยงาน Organic Weekend Market 2022 นั้นกำหนดจัดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ถึง 27 มีนาคม 2565 ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ G Garden หลังอาคารห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระราม 9 นะครับ ซึ่งขณะนี้ได้จัดงานไปได้แล้ว 3 สัปดาห์ก็ได้รับผลการตอบรับที่ดีแล้วก็มีจำนวนผู้เข้าร่วมงานหมื่นกว่ารายเกิดการจับคู่เจรจาทางธุรกิจแล้ว 63 คู่ แล้วก็มีมูลค่าการจำหน่ายยอดการเจรจาธุรกิจและยอดสั่งซื้อภายใน 1 ปีกว่า 200 ล้านบาท โดยกรมตั้งเป้างานนี้จะสร้างมูลค่าซื้อขายได้ถึง 350 ล้านบาท ภายในงานก็จะมีการจำหน่ายจัดจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์สินค้าปลอดภัยสินค้าจากชุมชนฟาร์มเอาท์เลทจากทั่วประเทศกว่า 60 ร้านค้าและกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิ Organic Workshop มุมให้ความรู้เกษตรอินทรีย์และธรรมชาติกิจกรรมการประกวดการถ่ายภาพและ TikTok ในทีม Organic in Love นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีสดด้วยนะครับจากศิลปินนักร้องชื่อดังอาทิสิงโตนำโชคในวันที่ 13 มีนาวันที่ 19 มีนาจะมีอิงค์วรันธรรวมถึงการจัดกิจกรรมฟาร์มรักฟาร์มสุขลุ้นรับรางวัลตลอดงานด้วยแหละครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ได้มาจัด งาน Weekend Organic Weekend Market นะครับ ที่ตรงแถวแถวพระราม 9 นี้เองนะครับข้างกับติดกับทางห้างเซ็นทรัลพระราม 9 G Market นี้นะครับ วันนี้นะครับก็ มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับในงาน Organic Weekend Market นะครับซึ่งเราได้เริ่มจัดมาตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับและก็ยังจะคงจัดต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นนะครับจนถึง 3 ทุ่มนะครับก็มาช็อปสินค้าออร์แกนิกสินค้าคุณภาพที่มีการรับรองนะครับรวมถึงสินค้าปลอดภัยด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่จะให้คนที่เพาะปลูกนะครับสินค้าออร์แกนิกนะครับผู้ซื้อผู้ขายแล้วก็ผู้รับประทานนะครับมาเจอกันตรงนี้นะครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะครับของกระทรวงพาณิชย์นะครับในเรื่องของการส่งเสริมและผลักดันนะครับในเรื่องของสินค้าคุณภาพและสินค้าปลอดภัยรวมทั้งสินค้าออร์แกนิกด้วยนะครับซึ่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเกษตรผลิตผลิตตลาดนะครับตลาดนำการผลิตซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนโยบายการเรื่องของการผลักดันตลาดอินทรีย์นะครับให้เป็นรูปธรรมนะครับซึ่งตรงนี้เองก็มีการจัดงานขึ้นมานะครับในการจัดงานนี้นอกจากมีสินค้าออร์แกนิกมาจำหน่ายนะครับจาก แหล่งผลิตเลยโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสาธิตในเรื่องของการเวิร์กช็อปนะครับให้ความรู้และที่สำคัญครับ มีการจัด Business Matching นะครับซึ่ง ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนะเรามีการ Business Matching ไปแล้วนะครับได้มูลค่ากว่า200 กว่าล้านนะครับ265 ล้านนะครับแล้วก็ วันนี้เองนะครับก็ได้ข่าวดีนะครับก็คิดว่า งานนี้เสร็จงานนี้ก็น่าจะได้หลายร้อยล้านอยู่นะครับแล้วก็ ที่ดำเนินการไปแล้วมีการ Business Matching ไปแล้วเนี่ยก็มีทั้งหมด 60 กว่ารายนะครับแล้วก็เสร็จงานเนี่ยนะครับอีก3สัปดาห์เนี่ยก็เชื่อว่าต้องเป็นร้อยร้อยรายแน่นอนนะครับก็มั่นใจว่าตลาดออร์แกนิกของเราเนี่ยหลังจากจัดงานแล้วก็ได้เห็นครับว่าผู้คนให้ความสนใจกับสุขภาพนะครับแล้วก็ตลาดออร์แกนิกของเราก็มีการเปิดกว้างนะครับและที่สำคัญนะครับในตลาดโลกเองนะครับสินค้าออร์แกนิกนะครับก็ยังเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าเกษตรกรนะครับอยากจะเปลี่ยนอยากจะผันตัวเองนะครับมาเข้าสู่ระบบสินค้าคุณภาพสินค้าปลอดภัยสินค้าออร์แกนิกนะครับก็มาได้ที่งานนี้เหมือนกันนะครับก็จะมีวิทยากรนะครับมีผู้บรรยายนะครับแล้วก็จะมีคนที่ทำเวิร์กช็อปร่วมไปด้วยกันนะครับแล้วก็มี partner ที่จะช่วยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับการเพาะปลูกนะครับจากปลูกแบบธรรมดานะครับเป็นเข้าสู่ระบบคุณภาพมากขึ้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่อยากจะผลักดันแล้วก็ยกระดับในเรื่องของตลาดสินค้าคุณภาพตลาดออร์แกนิก
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ